สวัสดีครับ ผมสุเมธอุดมกิจนะครับ ชื่อเล่นชื่อมิกครับ
IJ มิกสุเมธอุดมกิจดีกรีดีเจหนุ่มเสียงใส ผู้ชายการช่าง วงเล็บช่างถาม
เรียนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบสอง ปีครับผม นิยามความเป็นตัวเองเหรอครับ ผมเนี่ยอืมเป็นคนที่เอ่อบางครั้งก็จริงจังนะฮะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะสนุกครับ เป็นคนที่ชอบความสนุกนะครับ แล้วก็ชอบเมาส์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบพูดครับ ทักษะการพูดเนี่ยชอบมากๆ แล้วก็จะชอบเมาส์กับเพื่อน ชอบเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคนที่อ่าเป็นคนที่สนุกครับ เพลงที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นแนวสบายๆนะครับอ่าเพลงที่ชอบส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับศิลปินที่ชอบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นศิลอ่าศิลปินที่ผมชอบเนี่ยนะครับก็คือพี่เบิร์ดครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างเช่นเพลงสบายๆนะครับหมอกหมอกหมอกและควันหมอกและควันนะฮะหรือแล้วก็อ่าทำไมต้องเธออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมมาสมัคร IJ Search เนี่ยนะครับเพราะว่าผมอย่างที่บอกไปนะครับว่าชื่นชอบในการจัดรายการนะครับแล้วก็เป็นการเป็นพิธีกรตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในด้านการเป็นดีเจมาก่อนด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวผมเองนะครับว่ามีความสามารถแค่ไหนที่จะทำงานในด้านนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงอยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาในด้านการเป็นดีเจแล้วก็เป็นพิธีกรนั่นเองครับ ไอดอลของผมนะครับก็แน่นอนครับคือศิลปินที่ผมชอบนะครับคือพี่เบิร์ดนะครับเพราะว่าเรื่องงานเพลงของเขาเนี่ยนะครับเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเพราะอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องราวของการวางตัวในการเป็นศิลปินที่ดีเนี่ยผมว่าพี่เบิร์ดนะครับเป็นศิลปินเรียกได้ว่าเป็นศิลปินตัวอย่างของศิลปินทุกๆคนเลยก็ว่าได้ว่าควรจะจริงใจต่อแฟนคลับควรจะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรยังไงทำให้เขาสามารถเป็นศิลปินที่เป็นอมตะในทุกวันนี้ได้ครับพิธีกรที่ชอบเหรอครับก็คงเป็นพี่พี่พี่กฤษนะครับ พี่กฤษศรีภูมิเศรษฐ์ ก็จะเป็นแนวแบบว่า ได้ทุกสไตล์ของเขานะครับวัยรุ่นก็ได้แนวจริงจังแนวแบบว่าพิธีการอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับ ความคาดหวังจากการที่มาประกวด IJ ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในสาขาของการเป็น entertainer นะครับในด้านของการเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการหรือว่าเป็นดีเจครับ ครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม รายการทาง Gmember อยู่นะครับก็ฝากผมด้วยนะครับ IJ มิก นะครับติดตามได้ทาง gmember ดอท คอม นะครับยังไงก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เชียร์ผมด้วยละกันนะครับฟังผมแล้วก็เพื่อนๆของผมด้วยทุกคนนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวชาว Gmember ทุกคนนะครับบ๊ายบาย